นี่สงสารที่ลอย อย่าให้คิดเอาไหมหากินกันไปคงสุขใจนะเธอ
สังเกตไหมคะว่าไอตัวเสียงกลางรุ่นใหม่ของเรา เสียงกลางรุ่นใหม่ของเราจะเป็นเพจเหล็กแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มี speakon อย่างนี้ แล้วก็มีตัวตัดแหลมด้วยจะใส่ยี่ห้อด้านหลัง ส่วนตัวเก่าตัวเก่าของเฮียต้อยก็จะเป็นแบบนี้ เป็นรุ่นเก่า รุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้หัว speakon ไม่มียี่ห้อ ไม่มีตัวตัดแหลมตัดกลาง ที่ลูกค้าเห็นนี้ก็คือจะเป็นตัวข้างหลังนะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยพร้อมเปิดใช้งานก็จะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะ ที่หันหลังตัวหันหลังนะ จะเป็นเปิดพร้อมเปิดใช้งาน มีเสาใส่เสาให้ครบ มี power มีปรีพร้อมเปิด ที่ลูกค้าถามมาเยอะว่าเฮียไม่ทำตู้ไม้อัดหรอ ทางร้านก็ทำเหมือนกันนะทำขึ้นมาทั้ง2แบบเลย ทั้งไม้ที่โดนน้ำได้คือไม้อัด ตัวที่โดนไม่ได้คือไม้เนื้อแข็ง ตัวนี้สามารถโดนน้ำได้ ส่วนตัวนั้นโดนน้ำไม่ได้นะลูกค้า เซตนี้เขาเรียกว่า 15 นิ้ว2x2 นะลูกค้า2x2 เจบิน เจบินจะเป็นเซตไม้อัด ถ้าเป็นเซตไม้อัดเซตนี้ลูกค้าสามารถไปเล่นกลางแจ้งกันว่ามันโดนน้ำได้นะ ส่วนอีกราคาหนึ่งที่เป็นไม้เนื้อแข็งหรือไม้ particle ของเราอ่ะก็คือก็เน้นกลางแจ้งเหมือนกันแต่ลูกค้าส่วนมากเขานิยมไว้ในบ้านกันว่ามันโดนน้ำไม่ได้ไงง่ายๆก็คือมันกลางแจ้ง2แบบแหละแต่ลูกค้าเขาจะเลือกเป็นเซตไม้อัดมากกว่าที่ออกกลางแจ้งได้เพราะว่ามันโดนฝนได้เซตไม้อัดนะแล้วก็เซตไม้ particle หรือไม้เนื้อแข็งที่เฮียเขาพูดนะก็คือมันมีทั้ง3รุ่นเลยก็จะมีเจบินมีออเดอร์6มี BV ส่วนไม้ particle หรือไม้เนื้อแข็งของเราอ่ะก็จะมีเจบินเหมือนกันออเดอร์6แล้วก็ BV เหมือนกันสามารถเลือกได้ราคาไม้อัดก็คือราคา 26,900 เริ่มต้นนะแล้วก็ไม้ชุด 2x2 ที่โดนน้ำไม่ได้ก็จะอยู่ที่ 15,900 บาท สามารถเลือกทรงเบสได้ว่าจะเอาทรงไหนแต่ราคาเท่ากัน ถ้าเป็นเซตนี้นะเป็นเซตไม้อัดก็คือจะเล็กกระทัดรัดนะ ถ้าสมมุติใส่เสาก็จะประมาณนี้แอดมินสูง 161 ก็จะราวๆใกล้ๆเคียงกันนะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ใส่เสาก็จะประมาณนี้ก็น่ารักน่ารักไม่ต้องใส่เสาก็ได้หรือใส่เสาก็ได้ ถ้าใส่เสาก็คือเสียงแหลมเสียงกลางมันก็จะพุ่งลอย ถ้าสมมติไม่ใส่เสาก็คือเสียงมันก็จะอยู่ในวงรัศมีที่เราอยู่นี่แหละ ลูกค้าที่แอดมินสังเกตดูที่เขามาซื้อเป็นนักดนตรีเล่นสดกลางคืนนะ อีกอย่างก็คือลูกค้าเขาทำห้องคาราโอเกะเล็กๆในบ้านเขา เสียงตรงนี้ที่เขาเลือกใช้ก็คือเป็นเสียงกลางที่เสียงใสเสียงไม่แหลมไม่แหลมมาก ก็คือเราสามารถตัดแหลมตัดกลางได้ อันนี้เสียงจะใสเลย เซตนี้ก็คือมันจะต่างกันที่ไม้ตัวนั้นนะกับ 15,900 กับตัว 26,900 ก็คือตัวขับจะเหมือนกัน ตัวขับจะเป็นรุ่น power 165 ส่วนปรีก็เป็นตัวเดียวกันเลย ก็คือสามารถขับเหมือนกัน ตัวขับเหมือนกันเลย แค่หน้าตาของไม้อัดกับไม้ไม่อัดแค่นั้นเอง ส่วนรายละเอียดข้างหลังก็คือเอาตรง power ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นช่องสายสัญญาณสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเป็นสายสัญญาณ mono ถ้าเรามี mono เราก็เสียบเข้าตรงนี้ สาย mono แบบนี้นะ ถ้าลูกค้ามีก็เสียบเข้าแบบนี้เลย ส่วนลูกค้าถ้าไม่มีสาย mono แบบนี้ก็คือสามารถเสียบขาวแดงก็ได้ ก็เป็นช่องสายสัญญาณเหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นตัว speakon ส่วน speakon ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือถ้าสมมุติเราตัดเราดึงหรือเราเตะนู่นนี่นั่นมันก็จะไม่หลุด ส่วนถ้าลูกค้าไม่มี speakon เราก็มีช่องดำแดงให้สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็คือฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สังเกตตรงสวิตช์ตรงนี้ด้วยนะ ต้องเอาตั้งไว้ตรงกลาง ส่วนตัว pre ตรงนี้เอาช่องนี้ก่อน ถ้าสมมติอันนี้ก็จะเป็นต่อ mix นะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าจะพ่วง mix ด้วย ก็จะเป็น CDL CDR สมมุติว่าลูกค้าไม่มีสาย mono เสียบเข้าตรงนี้ ลูกค้าก็มาเสียบตรงนี้ก็ได้ช่อง CD แดงขาวสามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็คือสายพวกสายเข้าโทรศัพท์ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีแบบนี้เราใส่แบบนี้ก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสายสัญญาณเข้า ก็สาย mono เหมือนกัน ถ้าไม่มี mono เราก็ใช้ขาวแดงก็ได้ทั้ง 2 อันเลย ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เบสกับกลาง ส่วนตัวนี้จะเป็น volume 3ตัวนี้นะ จะเป็น volume ปรับเบส เราก็สามารถเลือก gain ได้ว่าเราจะเอาเบสหนักไหมเบสปานกลางหรืออะไรเราสามารถปรับได้ ถ้าแอดมินลองให้ลูกค้าหน้าร้านก็จะอยู่ที่เลข 6 เลข 7 ส่วน 2 อันนี้ก็คือถ้าเป็น2คูณ2เราสามารถปรับได้แค่อันเดียวนะ ส่วนตัวนี้มันไม่มีผล ถ้าสมมติว่าเราเล่น4คูณ4เราสามารถปรับได้ 2 อันนี้ เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีการต่อและการเอาต่อแบบง่ายๆก่อน อุปกรณ์ที่มีในชุดนะ ที่แอดมินจะแพ็คเข้าไปของนั้นจะมี power มี pre มีสายสัญญาณ 2 เส้นเป็นสาย mono แบบนี้เรียกว่าสายสัญญาณนะ ส่วนสายลำโพงก็จะเป็นสายลำโพง Speakon แบบนี้เลย ทั้งหมดจะได้ 4 เส้น ถ้าอยู่ในเซตนะลูกค้า อันดับแรกเรามาดูที่ power กับ pre ก่อน power กับ pre เราตั้งแบบนี้นะด้านหลังแอดมินมีสายสัญญาณนะ สายสัญญาณ 2 เส้นแอดมินจะเสียบตรงนี้ก่อน ฝั่งขวามือแอดมินจะทำเป็นเสียงเบสละกัน เราจะเสียบเข้าฝั่งนี้เลย นี่ อันนี้ก็คือฝั่งเบสแอดมินต่อเรียบร้อยแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเสียงกลางก็เข้า R แบบนี้เลย อันนี้ก็คือได้แล้วต่อสายสัญญาณก็คือง่ายๆ แบบนี้เลย ถ้าเป็น2คูณ2จะต่อง่ายค่ะพี่ ถัดมาเราก็จะเป็นต่อเสียงเข้าเบสก่อนละกัน แล้วก็เอาสาย Speakon ที่เรามีอยู่ทั้งหมดมี 4 เส้น เราเอาเข้าเบส อันดับแรกเราก็ต้องเสียบตรง power ฝั่งขวามือน่าจะเป็นเบสของเรา สายเส้นนี้ที่ออกจาก power เราต้องดิ่งมาที่เบสตัวนี้ เบสฝั่งนี้ต่อจาก power เข้าเบสลูกหนึ่งก่อนส่วนอีกสายหนึ่งเราก็พ่วง เราพ่วงจากเบสตัวนี้เลยอ่ะพ่วงจากเบสตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาหาเบสตัวนี้ต่อเบสเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะ อันนี้คือจะเป็นตู้เบส ส่วนเสียงกลางเราเอาเข้ากลางเลย เข้าฝั่งซ้ายมือ ต้องให้มันแน่นนะ ถ้าไม่แน่นก็ไม่ดัง แล้วก็เอามาลงเสียงกลาง ใส่ Speakon รูใดรูหนึ่งก็ได้นะ ใส่ได้ทั้งสองแบบเลย ส่วนอีกฝั่งเราก็ต่อเหมือนตู้เบสเลยค่ะ แล้วก็เอาพ่วงจาก Speakon ฝั่งนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งแล้วก็เข้ามา ตู้ใบนี้เลย อันนี้ก็คือเสร็จแล้วต่อ2คูณ2แบบ mono แอดมินเป็นคนที่รับสายบ่อย มี 3 เรื่องที่แอดมินพูดประจำเลย ได้รับของไปแล้วชุด 15 นิ้ว2คูณ2เสียงไม่ดังบ้าง เสียงออกข้างเดียวบ้าง เบสไม่ออกบ้าง เดี๋ยวแอดมินจะมาบอกว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร อันดับแรกเลยเรื่องสายสัญญาณนี้สำคัญ ก็คือสายสัญญาณเนี่ยก็เสียบปกติลูกค้าว่าเออเสียบถูกนะตรงนะ แต่ลูกค้ามาเสียบตรง pre ผิด บางเจ้าก็เสียบเนี้ย บางเจ้าก็เสียบก็คือมาเข้ารูเบส2รูเสียงกลางก็ไม่ออก บางเจ้าก็เสียบถูกนะ ก็เสียบ LR ถูก แต่ก็คือเนี่ยสายสัญญาณเข้าไม่ลึกเข้าไม่สุดก็คือสัญญาณไม่มาเสียงก็ไม่ออก เรื่องที่ 2 ต่อถูกหมดเสียงเบสไม่ออก เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ปรับด้านหลังของ pre ก็คือเราต้องปรับนะไม่งั้นเสียงเบสจะไม่ออก ส่วนอันที่ 3 ที่รับบ่อยๆ ลูกค้าเห็นสวิตช์ตรง power ไหมเพราะว่ามันขยับได้ 3 ขยักขยักที่ 1 ขยักที่ 2 ขยักที่ 3 คือลูกค้าดันมาฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันก็ออก สมมติว่าดันมาฝั่งนี้มันก็ออกแค่เฉพาะฝั่งซ้าย สมมติว่าดันมาฝั่งขวาก็ออกเฉพาะให้ฝั่งขวา ลูกค้าต้องตั้งไว้ตรงกลางนะ ย้ำว่าต้องตั้งไว้ตรงกลางเท่านั้น อันนี้คือเป็น 3 สาเหตุหลักๆ เลยที่รับสายลูกค้าประจำทางร้านก็เลยมาทำคลิปให้ว่าต้องทำอย่างนี้นะ ถึงเสียงจะออกเสียงจะมาเต็ม เซตนี้นะจะอยู่ที่ 26,900 จะได้ power ตัวขับ 1 ตัว ตัว pre 1 ตัว ตัวเสียงเบส J-bin 2 ใบ เสียงกลางอย่างดี 2 ใบ แล้วก็เสา 2 ต้น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ยกเว้นพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่ม เรื่องบวกเพิ่มนี้สอบถามแอดมินได้ว่าเป็นพื้นที่ไหนบ้างนะ ส่วนลูกค้าต้องการใช้ด่วนโทรมาถามแอดมินได้ว่าพี่อยู่จังหวัดไหน ระยะทางใกล้ไกลไหมเดี๋ยวแอดมินอ่ะจะรีบจัดการให้ที่ส่งได้นะ ก็จะเป็นพวกชลบุรี ระยอง อยุธยา ราชบุรี แถวประมาณเนี้ยที่อยู่ละแวกที่กรุงเทพนะ ถ้าพิษณุโลกหรือระยะไกลกว่านั้นอาจจะเป็นวันถัดไปหรือวันมะรืนอย่างเงี้ยต้องดูสายก่อนว่ามีเจ้าไหนที่ผ่านไปได้ไหมต้องดูสายก่อนถ้าระยะไกลก็เราสามารถส่งให้ได้เหมือนกัน
ไอ้นั่นมันประเภทว่าดังอย่างเดียว เดี๋ยวลองดูลองก่อน เราเริ่มต้นที่ power ปี power ตวงปีตวงเป็นชุดอย่างนี้ก่อน 26,900 ชุดนี้โดนฝนได้ ส่งถึงหน้าบ้านเลย ก็ส่งฟรีฮะ ส่งฟรีฮัลโหล1 2 3 4ตัวนี้เน้นเสียงกลางฮะ เน้นใหม่ ก็โดนฝนได้ ฝนตกได้อะไรโดนน้ำได้